ทำไมจอมืดมากเลยมัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันยองฮะ ขอเพลงกันมาได้นะครับ จดใส่กระดาษมานะครับ จดใส่กระดาษมา ปั่นงานส่งอาจารย์ ขอหนึ่งบทเพลงเป็นกำลังใจลุกไปอาบน้ำ <laughs> หนึ่งบทเพลงเป็นกำลังใจลุกไปอาบน้ำ ขอเพลง Best Part หน่อย โอ้ ได้แค่ขอครับเล่นให้ไม่ได้ วันงานจะขายอะไร วันงานเหรอครับ วันงานพี่ก้องก็อาจจะเอาเสื้อที่ทำไปขายนะครับ อันนี้เป็นที่ทำกับพี่ชายครับ ทำมาสิบตัว ไปฝากขายครับ หลอกหลอก ทานข้าวเยอะๆ เซฟกินข้าวยังเพิ่งกินไปครับ แต่ ขอเพลงนิโคติน นิโคติน ขอกีดกัน กีดกัน กันนึงนะ กีดกันของ ของแป๊บนึงนะ search ออกมาเจอแต่เบิร์ดธงชัย โคตรพิเศษ อ่า เล่นไม่เป็นครับ ฝืน ฝืนน่าจะได้อยู่ ฝืน ไม่ได้เล่นนานมากครับ กีตาร์ คือตอนนี้คือ ฮัลโหลฮัลโหล เช้าที่ไม่มีฝนพรำมา ความเงียบเหงาบนยานนั้นตา วันเวลาที่ดีกำลังจะจากฉันไป ทั้งทั้งที่รู้เราต่างมีใครแต่ความสัมพันธ์ที่มันล่วงเลยไป สุดท้ายลึกๆต่างรู้ว่าเราได้ทำร้ายใคร โอ้เรื่องของเรา แรงนั้นที่แขวนอยู่บนเพดานพัดลมเพดานที่พัดเอ่ยเอ่ยไม่มีใครเลยเอ่ยเอ่ยในตอนนี้ ทั้งทั้งที่รู้ว่าไม่มีทางแต่เราพากเพียรกันไปทำไม สิ่งที่เรารู้ต้องลงเอยด้วยความเสียใจ โอ้รักของเรา จับไงปั๊บปั๊บ จับคอร์ดไงวะ จากนี้ ใช่ป่าวะจากนี้ ไป ต้องฝืนร้องเท่าไร แค่รู้ว่าตอนนี้ฉันมีเธออยู่และฉันอบอุ่น และหากวันนี้เป็นวันสุดท้าย ขอให้เป็นคืนวันที่ดีของเรา อ่าฝืนร้องใช่ครับฝืนร้องมากครับ สูงอีกสูงอีก นี่มี หาเพื่อนคุยก่อนนี่ไงพี่มีนพี่ อ้าวพี่มีนปฏิเสธ แย่พี่แย่มาก <laughs> จะร้องไห้ ฟังแล้วจะร้องไห้ ขอโทษครับที่ ขึ้นไม่ถึง มีเพลงอะไรอีกไหมครับ ที่แนะนำ ขอเพลงขอเพลงว่าไงเพื่อนฟิล สบายดีไหมสบายเอาไปพี่ภูครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเสี่ยครับ เสี่ยภูสวัสดีครับพี่ตินครับ เพลงจีบ ขอกำลังใจในการเปิดเทอมอะครับ จี ดี อ๋อ อ๋อ จี ดี สีขาวมาแล้วเหรอครับอ๋อเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้โคตินเหรอครับนี่โคติน จะร้องได้หรือเปล่าไม่รู้นะ นี่โค ร้องไม่ได้ก็จับคอร์ดไม่ได้อะ ไม่ก็ทั้งคู่ อยู่ในทุกช่วงเวลา อยู่ในทุกคราที่เธอเหงาใจ ดีดไงวะ อยู่เป็นเพื่อนคอยปลอบ ทุกยามเมื่อเธอโอ้โหดีดไม่เป็นครับ ใจรัก อ่ะเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกว่าจะร้องได้ อ่ะใจรักโอ้โหนี่ไม่ใช่รักนี่คนละใจรักละ เอ้ยใจรักเหรอ ใจรักของใครอ่ะ ดีดเคาะเคาะดีด อยู่ในทุกช่วงเวลา อ่า แป๊บนึงนะให้ขออีกรอบ นี่มีไกด์แล้วมีไกด์ อยู่ในทุกช่วงเวลา อยู่ในทุกคราที่เธอเหงาใจ อยู่เป็นเพื่อนคอยปลอบ ทุกยามเมื่อเธอหวั่นไหวไม่เคยจะไปไหนไกลเกินเอื้อมมือ อยู่ในทุกวันเดิมๆไม่เคยได้เพิ่มเติมอะไรไปกว่านี้ อยู่คอยมอบความรู้สึกดี ได้เท่านี้ ไม่เป็นไร เมื่อไรที่เธอผิดหวัง โอ้ตกล่องเลยฉันก็ปลอบโยนหัวใจ พอพอครับเราเราอย่าฝืนเลย ความเงียบที่ดังที่สุด เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผ แบบไงวะ โผ บิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันล่องลอยลิบไป ถึงแดนดินถิ่นใดนะใจ โอ้ดวงใจเจ้า เอ๋ย เมื่อแต่เราก็รัก จะเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริง รักเธอจริงแน่ใจขอวอน ก่อนตัดใจร้างลา โอ้ ใจรักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจนะ เออ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอลำไป หายใจไม่ทันอ่ะ อ่ะสวัสดีครับคุณแม่ครับ คุณแม่ ช่วงนี้น้ำหนักลดหรือเปล่าไม่ลดครับช่วงนี้ ชั่งน้ำหนักเท่าเลยเท่าเดิมเลย พี่ปุ้ยพี่ปุ้ย เพลงอะไรอีกดีอ่ะ โอ้หายใจแบบ พอหายใจแบบ ไม่เป็นจังหวะมือจะชาแล้วก็แบบ แบบ ขาดอากาศอ่ะ หายใจแป๊บนึงนะครับ หา หาเพื่อนคุยกัน คุยกับคุณแม่เลยไหมเนี่ย ผมยาวใช่ครับผมยาวมากตอนนี้แบบ เธอเคยเชื่อไหม เราต่างเกิดเพื่อใคร คนหนึ่ง ทุกคืนวัน จะมีชีวิต เพื่อกันและกัน เธอ จะรักเขาแบบที่ไม่เคยมีใครทำได้ และจะรัก แม้วันที่เขา สลายไป เคยได้ยิน ผมลิขิต บ้างไหม ว่าเธออาจต้องเดินทางที่ไกลแสนไกล เพื่อใคร คนหนึ่ง เธอ กับเขาจะแบ่งเป็นอากาศ หายใจ และจะใช้ ทุกวินาที ร่วม กัน โอ้ยเหนื่อย เหนื่อย มีอะไรให้ตามไหมอะครับ ช่วงนี้ผมก็เป็นช่วงที่พักผ่อนครับ พักผ่อนใช่ ช่วงนี้ก็เหมือนแบบ ได้พักผ่อน ได้นอนเยอะ อ๋อช่วงนี้ที่จะมีงานก็มีงานหนังหน้าโรงนะครับ สอบเสร็จแล้วเหรอสอบเสร็จแล้วครับเกรดออกแล้วด้วย เกรดดีไหมไม่ดีครับเกรด เกรดไม่มีตัวดีครับไม่มีตัวดีเลยแล้วก็ไม่มีตัวเอเลย <laughs> ยิ้มแบบนี้ได้เยอะแน่นอน โอ้โหอะไรไปเยอะครับ ไม่เยอะไม่น้อยกลางกลางกำลังดี หิวข้าวไหมเพิ่งกินข้าวครับ ทำไมเซฟดูเศร้าๆไม่ได้เศร้าไม่ได้เศร้าอะไรเลย คือ มันก็เป็นปัญหาเดิมครับก็ คือผมค่อนข้างนอนยาก น่าจะแบบนอนดึกมากกว่า เอบวกบวก เล่นเล่นเวกเวกเล่นสนุกครับคือเวกมันก็คือมันเหมือนแบบได้โต้ลมอ่ะโต้ลมกลางทะเล อ่ะสวัสดีครับครูเจสวัสดีครับ ครูเจครับผม ช่วยสอนหน่อยครับตอนนี้ หายใจไม่ทั่วท้องเลยครู ร้องไปเล่นไป มือชาไป มี plan ไปเที่ยวไหนครับ คือ <laughs> ตอนแรกก็มี plan ไปเชียงใหม่นะครับแต่ตอนนี้ไม่ <laughs> น่าจะไม่ได้ไปละ ช่วงนี้ก็ทุกคนก็ระวังตัวเองกันด้วยนะครับโควิดโควิดรอบสองมาละ รอบสอง โควิดมาอีกแล้ว นี่ไลฟ์ครูเจดีกว่า ลุ้นครับลุ้น ครู ครูยังอยู่ไหม เล่นเกมกันไหมเซฟ เล่นเกมกันไหมครับ เล่นไหมครับตอนนี้เปิดคอมอยู่ สวัสดีครับ
เย็นมาก
<laughs>
เมื่อวานมีเมื่อวานมีงานแล้วแบบว่า ดูดีสภาพ
อ๋อเพิ่งเลิกสอนเหรอครับ
ไม่ใช่เมื่อวานมีงานโรงเรียน เมื่อวานมีงานโรงเรียนแล้วแบบโอ้โหไม่ได้นอน ไม่ได้นอนสามวันเยอะ
อ๋อครับ ครูร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ
<laughs> ไม่เหลือเสียงดู ดูสภาพ
ร้องให้คนดู
แหก
ฟังหน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวติดติดไว้ก่อนเดี๋ยวรอหน้าสภาพดีกว่านี้นิดนึงเอออาทิตย์นี้มาเรียนหรือเปล่าอาทิตย์นี้มาเรียนไหม
อ่า อ่าครูว่างให้ผมไหมครับ
โอ้โห
ช่วงนี้ครูไม่ค่อยว่างให้ผมเลย
อาทิตย์นี้มีงานงานนอกเยอะอะมีบริษัท เดี๋ยวนะวันพุธพฤหัสได้นะพฤหัส อืม
พฤหัสเหรอครับพฤหัส
พฤหัสได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหลังค่อยคุยในไลน์แล้วกันนะ
เนาะเนาะโอเคขอขอย้ายไปก่อนหน้าเยินมากน่ากลัว
<laughs> ไอ้เมื่อกี้คือไปเตรียมเตรียมตัวเหรอครับ
<laughs> ไม่เปล่าเมื่อกี้เมื่อกี้อยู่ในครัวเลยตกใจแล้วก็เดินออกมา ไม่ได้
อ๋อ ได้ครับครูอาทิตย์หน้าเจอกัน
ได้เลยจ้า
ได้ครับ
ไลฟ์ไปก่อนไลฟ์ไปก่อน
ผม ได้ครับครูผมร้องไปด้วยมือชาไปด้วยหาย หายหายใจไม่หายใจไม่ไม่ลืมหายใจ
ทำไม เออลืมหายใจแรงห้ามลืมหายใจ
<laughs>
เห็นน้องไหมนี่น้องอยู่น้องน้องน้องอยู่หัวเตียงเห็นไหม
โอ้โห โอเคสวัสดีสวัสดีคุณน้อง
<laughs> ทักน้องนิดนึง
<laughs> น้องโอเค โอเคครับน้อง
โอเค โอเคเดี๋ยวไปดูแลน้องก่อนนะสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ ได้ครับ
จ้า
อันนี้ก็ครูเจนะครับครูครูสอนร้องเพลง แมวส้มเหรอครับแมวส้มเมื่อวานก็มาครับช่วงนี้มัน มัน <laughs> แมวมันงอนครับช่วงนี้แมวมันงอน stream เกมไหม อ่า stream เกม stream เกมมัน ทำยากครับทำไม่ยากหรอกแต่แบบ ไม่ค่อย ไม่ stream ดีกว่า เรียนภาษาจีนเป็นไงบ้างก็รื้อฟื้นวิชาเก่าครับ เมื่อก่อนตอนแบบประถมมาเรียนเยอะ จริงแมวงอนแบบมันมีวันหนึ่งที่แบบมันรอเหมือนรอตั้งแต่เช้าอ่ะแล้วเราแบบ ไม่ค่อยว่างด้วยแล้วเราก็แบบ ไปเล่นกับมันแป๊บหนึ่งเสร็จมันจะเหมือนอยากเข้ามาในบ้านอย่างเงี้ย เราก็แบบปิดประตูใส่มันก็เดินหนีแล้วก็หายไปเลยอาทิตย์หนึ่งแล้วเพิ่งมาเจอเมื่อวานเนี่ย มามาใหม่ ตอนนี้ผมอยู่กับเพื่อนครับเพื่อนเพื่อนที่แพร่นี่แหละ คือเพื่อนเพื่อนผมมาแข่งกอล์ฟ ใช่ก็เลยมา เล่นอ่ะนี่ใครเนี่ย ดีดีเพื่อนเพื่อนมาหา จะได้มีเพื่อน แบบ ได้มีเพื่อนไปเที่ยว พูดภาษาใต้ให้ฟังหน่อยโอ้โหยากเลยทีเนี้ย มีทริปไหน ไหมครับทริปทริปคือมีการมีวางแผนอยู่อะตอนแรกตอนแรกก็จะไปเชียงใหม่ ก็ตอนแรกก็จะไป กับเพื่อนเชียงใหม่ แต่พอดีติดงานก็เลยทิ้งตั๋วไปก่อนแล้วตอนเนี้ยก็วางทริปไปเชียงใหม่กับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งก็ไม่กล้าไป เพื่อนที่มอก็ไม่กล้าไปเชียงใหม่เพราะมีข่าว อวยพรน้องหน่อยมีสอบ ลายจุดพรุ่งนี้สู้ๆครับ ไปเข้า